ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ และ FC มาดูวิธีการทำน้ำยากำจัดและไล่แมลงที่อยู่ในสวนของเรากันนะครับ โดยใช้ใบสะเดานะครับ ในการกำจัดและไล่แมลง ใบสะเดามีสารอะซาไดเรคตินนะครับ สามารถออกฤทธิ์โดยตรงต่อต่อมไร้ท่อของแมลงและศัตรูพืชทั่วๆ ไปได้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาทำน้ำยาไล่แมลงและกำจัดแมลง ตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ เราจะใช้นะครับ ใบสะเดาที่เด็ดมาจากต้นที่มีสภาพแบบนี้นะครับ คือมีใบที่แก่และเขียวเข้มเลยนะครับ เพราะว่าจะมีสารอะซาไดเรคตินมากเลยนะครับ เราจะมาเด็ดใบสะเดาและลูดลงใน ดูนะครับ ภาชนะที่เราจะเตรียมการนะครับ ต้มใบสะเดากันนะครับ เราต้องใช้จำนวนมากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้สารอะซาไดเรคติน เพื่อกำจัดแมลงและหนอนได้จำนวนมากๆ นะครับ หลังจากที่เราได้ลูดใบสะเดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจำนวนนะครับ ขนาดนี้เลย เราจะนำใบสะเดานะครับ มาผสมด้วยเกลือทะเลนะครับ จำนวน 2 ช้อน ในเกลือทะเลมีสารไล่และกำจัดแมลงจำพวกหนอนนะครับ แมลงเต่าทอง และแมลงต่างๆ นะครับ ที่เป็นแมลงศัตรูพืช มากัดกินต้นพืชต้นไม้ของเรานะครับ เกลือช่วยได้นะครับ เราจะมาทำการผสมระหว่างใบสะเดานะครับ และเกลือเพื่อกำจัดหนอนและแมลงศัตรูพืช ที่มากัดกินต้นพืชของเรานะครับ ตามไปดูวิธีการทำต่อไปเลยครับ หลังจากที่เราได้ใส่ใบสะเดากับเกลือจำนวน 2 ช้อนโต๊ะแล้วนะครับ เราจะนำนะครับ น้ำลงไปผสม เดี๋ยวเราจะไปทำการต้มใบสะเดากับเกลือนะครับ การต้มใบสะเดากับเกลือนะครับเราจะใช้จำนวนมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นสารที่ปลอดสารพิษไม่ได้สารเคมีนะครับ การต้มใบสะเดานะครับเพื่อใช้สำหรับไล่แมลงและหนอนเราต้องใช้เข้มข้นเลยนะครับนะถ้าเราใช้น้อยเกินไปจะไม่ได้ผลสำหรับกำจัดหนอนและแมลงทั่วๆไปเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการต้มและขั้นตอนต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มและขั้นตอนกันนะครับ เราจะใช้เวลาการต้มใบสะเดากับเกลือเป็นเวลา1 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้สารอะซาไดเรคตินที่อยู่ในใบสะเดานะครับออกมาเยอะๆนะครับเพื่อกำจัดและไล่แมลงเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จจากการต้มแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ต้มน้ำสะเดาครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับและทิ้งไว้จนน้ำเย็นแล้วนะครับผมจะมาขยำดูนะครับมาขยำใบสะเดาให้สารต่างๆที่อยู่ในใบสะเดาออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราเนี่ยจะนำกากนะครับหรือว่ากากของใบสะเดานะครับออกมานะครับ และหลังจากนี้นะครับผมจะต้องทำการกรองนะครับนะทำการกรองเพื่อนำกาก ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ออกให้หมดนะครับให้เหลือแต่น้ำ ที่เป็นน้ำสะเดาล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำไปฉีดพ่นนะครับ กากที่ยังหลงเหลืออยู่พวกนี้นะครับอาจจะไปอุดตันหัวฉีดพ่น ของเราได้นะครับนะ ครับมาดูวิธีการกรองกันเลยครับ ผมจะใช้กระชอนนะครับ สำหรับกรองน้ำสะเดานะครับ ดูนะครับน้ำแบบนี้นะครับนำไปฉีดพ่นได้นะครับในอัตราส่วนในการฉีดพ่น เพื่อนะครับกำจัดและไล่ แมลงต่างๆนะครับที่มารบกวนพืชผลของเรานะครับ ในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับน้ำ1ส่วนนะครับน้ำใบสะเดาน้ำต้มใบสะเดา1ส่วนนะครับ น้ำต้มใบสะเดานี้นะครับมีประโยชน์นะครับในการไล่แมลงไล่หนอนและเพลี้ยต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดพ่นกันได้เลยครับ สารอะซาไดเรกตินนะครับที่อยู่ในใบสะเดาจะออกฤทธิ์ต่อต่อมไร้ท่อของแมลง และเข้าไปทำลายแมลงนะครับ ทำให้แมลงหยุดการเจริญเติบโตและตายได้ในที่สุดนะครับ การฉีดพ่นน้ำสะเดาผสมกับเกลือเกลือก็มีฤทธิ์นะครับในการทำลายและไล่แมลงได้นะครับ สองอย่างนี้เป็นประโยชน์ในการทำให้แมลงและหนอน ที่เป็นศัตรูพืช ตายและหยุดการเจริญเติบโต สารในใบสะเดาสามารถไล่นะครับแมลงเต่าแตงและแมลงเต่าทองที่มากัดกินใบพืช ดูนะครับใบฟักทองนะครับ มากัดกินใบฟักทองได้นะครับ ทั้งในใบสะเดาต้มนะครับและเกลือนะครับ มีสารป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตได้นะครับ ต้นอินทผลัมเราก็ใช้ได้นะครับป้องกันแมลงนะครับป้องกันด้วงได้ต่างๆเลยนะครับ ฉีดพ่นไปตามใบหรือว่าโคนต้นของต้นพืชของเรานะครับที่เราจะใช้ป้องกันนะครับ
และนี่นะครับคือต้นมะกรูดที่มีใบอ่อน พวกหนอนและแมลงต่างๆชอบมากินใบอ่อนของต้นมะกรูดนะครับ ในใบสะเดามีสารอะซาไดเรกตินนะครับ ไล่และกำจัดหนอนและแมลงต่างๆให้ไกลจากต้นมะกรูดที่เราได้ปลูกกันไว้นะครับ และคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดในคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม